วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็ หูอื้อ คัดจมูก เจ็บคอ มีเสมหะ ปวดเมื่อยตัวด้วย
เป็นโควิดเหรอ
จะบ้าเหรอ
วันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็ หูอื้อ คัดจมูก เจ็บคอ มีเสมหะ ปวดเมื่อยตัวด้วย
จากน้ำลาย เตรียมชุดน้ำยาทดสอบประกอบด้วย แถบทดสอบ หลอดดูด หลอดสกัดตัวอย่าง หลอดบรรจุบัฟเฟอร์หรือน้ำยาใส ฝาหลอด กระดาษบรรจุน้ำลาย ใช้กระดาษสำหรับการเก็บตัวอย่างน้ำลาย เก็บตัวอย่างน้ำลายโดยไอลึกๆ ออกเสียงขากจากลำคอ เมื่อน้ำลายอยู่ที่ปาก บ้วนน้ำลายออกมาประมาณ สอง มิลลิลิตร หมุนฝาด้านบนหลอดบรรจุน้ำยาบัฟเฟอร์หรือน้ำยาใส ค่อยๆหยดลงในหลอดสกัด
หลอดสกัดคืออะไร
อืม อืม
ก็ดูดน้ำลายลงไป
หยดน้ำลายประมาณ
อืม
ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร จากกระดาษบรรจุ ลงในหลอดสารสกัดตัวอย่าง ปิดฝา แล้วเขย่า ฉีกซองแถบตรวจ วางลงในที่สะอาดแห้ง
ไม่เห็นเขย่าเลย
และเรียบ
เขาแค่ sample
ข้อสังเกต
เขาไม่มีอะไรเลย
จะไม่สัมผัสส่วนใดๆ ภายในแถบทดสอบ หยดตัวอย่างแบบตั้งฉากจากหลอดสกัด
ไม่เห็นตั้งฉากเลย
ลงที่ช่องตัวอย่าง สาม หยด คอย สิบห้า นาที ห้ามขยับแถบตรวจ ผลทดสอบอาจจะผิดพลาดถ้ามีการขยับแถบตรวจ อ่านผลหลัง สิบห้า นาที ผลบวกจะปรากฏแถบขึ้นที่ตำแหน่ง C และ T ผลลบจะปรากฏแถบขึ้นที่ตำแหน่ง C หากไม่ปรากฏตำแหน่ง C จะไม่สามารถแปลผลได้
ไม่ได้เลย
น่าจะ ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่
มือสั่นอะ มือสั่น
ใช่ไหมก็ต้องหมดสิเนาะ
หมดแหละ
อะไรนะสองมิลลิหนึ่งจุดห้า
สองมิลลิลิตรค่ะ
ไม่ให้ขาดไปแต่ว่าให้บีบลงไปแค่
หมดแล้วแล้วกัน
สามหยด
แล้วก็ปิดนี้นะ แล้วเขาให้เขย่าด้วย
อืม
ฉีกซองแถบตรวจ วางลงในที่สะอาด แห้ง ลงในหลอดสารในหลอดสกัด
ต้องรอไหม ฉีกแล้ว
แป๊บนึงดิ
สั่นอะตอนนี้มือสั่น ไม่ได้กลัวนะแต่ วันนี้มือสั่นมากๆหยดแล้ว หยดยังไงวะ เอานี้หยดอย่างนี้เลยเหรอ
หยดน้ำลายประมาณ ศูนย์จุดห้ามิลลิลิตรจาก
เดี๋ยวแป๊บนึงเขย่าแล้วเหรอ
เขย่าแล้ว
กระดาษหน้า
อ๋อศูนย์จุดห้ามิลลิลิตรเอง
ลงในหลอดสารสกัดตัวอย่าง
อ่ะหยอดสามสามหยด
เอายัง
สามหยดนะ
มันจะปุ๊ออกมาไหม ไม่เห็นออกเลย
ปิดฝา
ออกแล้ว
แล้วเขย่า
ไม่มีแรงเหรอวะ หนึ่งหยดแล้วสองหยดแล้ว สามหยดแล้วไหม
ฉีกซองแถบตรวจ
เกินสามได้ไหม
วางลงในที่สะอาด
พอพอ
แห้ง และเรียบ ข้อสังเกต
โอเค
จะไม่สัมผัสส่วนใดๆ ภายในแถบทดสอบ
นี่ไงมันเริ่ม
สิบห้านาที
มันเริ่มขึ้นแล้วมันเริ่มขึ้นหมายถึงว่าน้ำยามันเริ่มไปแล้ว
หยดตัวอย่างแบบตั้งฉากจากหลอดสกัด
ครบสามหยดหรือยังวะ
ลงที่ช่องตัวอย่าง
งง
สามหยด
ไหมอ่ะ ครบยังวะ ครบยังวะกับติดยังวะนี่ ยังไง ครบไหม เอา
แล้วแล้วเลยเส้น
เอาอีกไหม
ไม่ต้องแล้ว
กี่หยดแล้วเมื่อกี้นี้
ไม่รู้ว่าพี่แอร์หยดมันมองไม่เห็นไง
กี้ก็ดูไม่ทันอ่ะ สามหยดเหรอ รอและรอและรอรอ ต้องการเชื้ออีกไหม โอเค ตั้งรอต่อไป ถ้างั้นไม่ใช้อันนี้แล้วนะเชื้อโอ้โหเชื้อเต็มเลย เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นซีแล้ว จับเวลาเท่าไหร่อ่ะ สิบนาที ตื่นเต้นอ่ะไม่เป็นหรอกรอ ระหว่างนี้ก็ เตรียมอันนี้นะคะ ขยะอันตรายตรวจโควิดชุดตรวจโควิด สามสิบกรกฎาคมหกสี่ นี่หวยออกเลย เกี่ยวไหม ลุ้นไปด้วยกัน
ขึ้นสองขีดคือโอเคใช่ไหม
ขึ้นสองขีดคือเป็นไง
อ๋อเหรอ เหรอ
<laughs> ก็โอเคเลย ขึ้นสองขีดแปลว่าเป็น ลุ้นอยู่ ไม่เคยใช้ชุดตรวจครรภ์เหมือนกันนะ ก็เหมือนอารมณ์เหมือนชุดตรวจครรภ์มั้ง ขึ้นสองขีด แปลว่าท้อง
วิธีใช้ชุดทดสอบคัดเชื้อ
เดี๋ยวเชื้อมันยังไม่พอ ต้องหยอดเพิ่ม
อืม ผมผม
ปรากฏแถบขึ้นที่ตำแหน่ง C และ T ผลลบจะปรากฏแถบขึ้นที่ตำแหน่ง C
อืม ถ้าลบคือ C ถ้าสองขีดก็คือ
เป็น
เป็นเหมือนท้องอ่ะ สองขีด พูดเหมือนเคยตรวจ แต่ C มาชัดมากแล้ว มันภายในสิบนาทีดูในนี้ได้เนี่ย เพราะเราอัดอยู่ ถ้ามันขึ้นมาน่าจะขึ้นแล้วนะ
คิดว่า
แต่นี่มันผ่านไปแค่สามนาทีเองมั้ง
แต่มันก็ควรจะขึ้นแล้วนะ ไม่เป็นหรอกก็ไม่คิดว่าจะเป็น คิดว่าเป็นหวัดแหละเพราะสภ คือสภาพภาพมันพร้อมไม่เป็นหวัดมากอะเพราะมันเพลียอยู่แล้วอะ
แม่แต่หายใจไม่ไม่ค่อย
ครั้งที่แล้วเพลียก็เป็นหนัก
ดีอ่ะ คราวนี้ไม่เหมือนพี่จอน คราวนี้คือนอนคว่ำตลอด หายใจไม่ดีอ่ะ โอเค ทิ้งกล้องไว้เหมือน ถ่ายผี ไม่ตกใจเมื่อกี้เหมือนซีมันค่อยๆหนาขึ้น น้ำลายเราพอใช่ไหม
เขาให้ใส่แค่ศูนย์จุดห้าด้วยซ้ำนี่แหละ
ยังเหลืออีกเยอะเลยนะเนี่ย
ก็เขาให้ถุยมาสองไงใส่แค่ศูนย์จุดห้าหน่อย
ให้ถุยมาสอง
ให้ใส่พอน้ำยาไม่งั้นถ้ามันไม่ balance กันมันไม่น่า
โอเค ระหว่างรอไปทำอย่างอื่นดีกว่า ระหว่างรอนะคะ ก็
นะนะ
<coughs> ต้มสมุนไพรนะคะ แล้วก็ ดมสมุนไพร
เนี่ยเหรอ
แล้วก็กินน้ำสมุนไพรใช้ใส่ลงไปเลย สลับการนี้เลย ในนี้มีกระเทียมนะคะ ต้องขอบคุณหนูนาที่ช่วยนะ แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็มี มือสั่นกระชาย รู้สึกจะไม่มีขมิ้นไม่ไม่มีแน่เลย มี มีกระชาย แล้วก็ นี่ข่านะคะ ขิงไง ขิงแล้วก็มีข่าบนด้วย น้องใส่มาให้ แล้วก็อันนี้บุกบกตะไคร้ อันนี้คือ อ่า นี่คือข่าค่ะ หอมมากเลยอะ แล้วก็อันนี้คือ หอมใหญ่ ก็ใส่ทุกอย่างลงไปในนี้ รอน้ำเดือด ให้มันเดือดไปพร้อมน้ำ ก็ น่าจะผ่านไปแล้ว สิบนาทีมั้ง ใช่ไหม ก็เป็นสีนะคะ โอเค โควิดสอง เขาเรียกว่าอะไรนะ SARS โควี สอง
อืม
เอ จี
อืม
Antigen เป็น Antigen Test Kit แบบใช้น้ำลายนะคะ ครบเวลาแล้วครับผมไม่เป็นค่ะ ไม่เป็น ไม่เป็น ไม่เป็นอันตราย เสร็จแล้วก็ นี้ เราจะกำจัดขยะกันแบบนี้ตามที่เขาบอก ก็คือว่า อาจารย์ขอไอ้น้ำยาล้างจานได้ไหมคะ โอเคนะ C อย่างเดียวไม่มี T นะคะ ถ้า ซี ที ก็แปลว่า เฮ้ย เวลาเราขยับมันก็ขยับตามเรานะ ไหนเราลอง
แต่เขาถึงบอกให้อยู่นิ่งๆไง
ไหนเราลองขยับซิ เผื่อว่ามันจะขึ้น T นะ อยากเป็นโควิดเหรอ
ใช่
ตึ้ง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  อันนี้คือ
มันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วเพราะมันขึ้นค้างไว้อยู่แล้วไง
ตึ้ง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 
เฮ้ย
ไม่มีนะคะ <laughs> โอเค คุณพี่คะ
อ่ะเขาให้ใส่ไปในหลอด
ใส่น้ำยา ล้างจาน ใส่แบบนี้ด้วยเนี่ย ใส่ไปให้หมด ในนี้ด้วย
อ๋อเปิดหลอดแล้วใส่ด้วยนะ
อ้าว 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 ใส่ไปในหลอดด้วยเหรอ หลอดไม่ต้องเปิดแล้ว
อ่ะ
อยู่ในนี้แล้ว
เราเทฆ่าเชื้อแน่นอน
แล้วก็เอาไปเผา
อืมแต่ถึงก็ไม่ได้เป็นโควิด
อันนี้ควรเก็บไหม
ไม่ควร อย่างนี้นั่นแหละ
อืม
ใส่ไว้ในนั้นแหละจะได้รู้ว่าเป็นชุดตรวจ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวบางคนไม่ได้อ่าน
ดูกันนะคะว่า สุกได้ที่กินได้หรือยัง อืม
น่าจะดี
แล้วเราก็ดมนะคะ ดม ดมกลิ่น พี่จอนมาดมด้วยกันเหรอ
เหม็นนะ
มันดีมากเลยอ่ะ มันรู้สึกดีอ่ะ กลิ่นไอน้ำเห็นไหม เห็นไอไหมเนี่ย เราก็ดมไป
ทำ
โล่งจมูก ขาดพริกนะคะ ขาดมะกรูดเนี่ย มาดมเร็ว แล้วเดี๋ยวเราก็
น่ากินนะหอม
เดี๋ยวเราก็จะกินน้ำจากในนี้
<laughs> อย่า
อันนี้น้ำ ขิงพอแล้วค่ะ ขิงกับกระชายปนกัน อันนี้กินมาทั้งวันแล้วนะคะ